Forex คืออะไร วันนี้หลายคนนะครับให้ความสนใจเกี่ยวกับตลาด Forex ซึ่งก็มีหลายคนนะครับประสบความสำเร็จในตลาด Forex และก็ ล้มเหลว หรือบางคนก็ถึงขั้นล้มเลิกไปเลยนะครับ ทั้งๆที่เขายังไม่รู้เลยว่าตลาด Forex คืออะไร ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึง Forex นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่า Forex คืออะไรแบบง่ายๆกันนะครับ วันนี้นะครับถ้าคุณยังไม่รู้จัก Forex นะครับ ผมแนะนำว่าคุณอย่าเพิ่งเทรด Forex นะครับ เพราะคุณจะสูญเสียเงินของคุณโดยเปล่าประโยชน์ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Forex คืออะไร จริงๆแล้ว Forex นะครับ ย่อมาจาก Foreign Exchange นะครับ คือการแลกเปลี่ยนสกุลเงินนะครับ จากสกุลหนึ่งไปอีกสกุลหนึ่ง วันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆ เห็นภาพตามผมนะครับ วันนี้ผมชวนเพื่อนๆ ไปเที่ยว สหรัฐอเมริกาแล้วกันครับ เป็นเงิน ยู เอส ดี วันนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องพกเงินไป หนึ่งหมื่น นะครับ ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทย สมมุติว่าณเวลานี้ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆ ก็คือต้องใช้เงินไทยไปแลก สามแสน บาทนะครับ อ่า ถึงจะเป็น หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เสร็จคราวนี้นะครับ เพื่อนๆ ไปเที่ยวกับผมนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมออกเองนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องใช้เงินตัวเองแม้แต่บาทเดียวนะครับ ครบ เจ็ด วันนะครับ เพื่อนๆ กลับมานะครับ ที่สนามบิน เพื่อนๆ เอาเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ ของเพื่อนๆ เนี่ย มาแลกกลับเป็นเงินไทยนะครับ กลับกลายเป็นว่าวันนั้นนะครับ ยู เอส ดี เนี่ยอ่อนค่า ค่าเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ จะได้เงินกลับมาเป็น สามแสนห้าหมื่น บาททันที เพื่อนๆ ได้กำไร ห้าหมื่น บาททันที โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เป็นการแค่แลกเปลี่ยนสกุลเงินแค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับในตลาด Forex ซึ่งตัวคุณอาจจะยังไม่ต้องเป็นเทรดเดอร์ก็ได้ แต่คุณก็สามารถทำกำไรจากการแลกเปลี่ยนสกุลเงิน หรือที่เรียกว่า Forex นั่นเองนะครับผม นั่นแหละครับ Forex จึงเป็นตลาดการซื้อขายที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ สูงถึง หกจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ต่อวันนะครับ หรือสูงมากกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกรวมกันซะอีกนะครับผม และด้วยตลาด Forex นะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะครับ จึงไม่มีใครเนี่ยสามารถเข้าไปปั่นราคาได้ เพราะอย่างนี้นะครับ คนถึงให้ความสนใจในการเทรด Forex และหันมาศึกษาเกี่ยวกับการเทรด Forex นะครับ และทำไมน่ะหรอ ตลาด Forex คนถึงให้ความสนใจกันนะครับ หนึ่ง ตลาด Forex เนี่ยสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นนะครับ และขาลง สอง ตลาด Forex เนี่ยอยู่ที่ไหนก็สามารถเทรดได้เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ สาม ตลาด Forex เนี่ยสามารถเปิดให้เราเนี่ยซื้อขายนะครับ แลกเปลี่ยนสกุลเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้สภาพคล่องเนี่ยสูงมากๆนะครับ และก็ มูลค่าการซื้อขายหรือสินทรัพย์ที่เราซื้อขายเนี่ยก็คือจะเป็นสกุลเงินต่างๆที่มีอยู่ในประเทศนั้นๆอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงสินทรัพย์ที่มีมูลค่านับศตวรรษที่เขาการันตีมาก็คือทองคำและปัจจุบันก็จะมีในส่วนของคริปโตเคอเรนซีเข้ามาด้วยนะครับผม และนี่นะครับก็คือ เจ็ด สกุลเงินหลักนะครับที่เราจะเทรดกันในตลาด Forex นะครับอ่ะยกตัวอย่างนะครับ ยู เอส ดี ก็คือจะเป็นเงินดอลลาร์นะครับ ยุโรปก็จะเป็นเงินยูโรนะครับ อังกฤษก็จะเป็นเงินปอนด์ ส่วนถ้าเป็นสกุลเงินนอกเหนือจากนี้นะครับ เขาจะนิยมเรียกว่าเป็นสกุลเงินรอง และก็มีอีกอย่างนึงก็คือจะเป็นในส่วนของทองคำนะครับ น้ำมัน แล้วก็คริปโตเคอเรนซีครับผม และการซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินหรือการเทรด Forex นะครับ ก็เราจะทำการซื้อขายผ่านแอปพลิเคชัน และก็โบรกเกอร์นะครับ ซึ่งโบรกเกอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็น ดับเบิลยู เอส นะครับ แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชัน เอ็กซ์ โอ เอช นะครับ อย่างแรกโบรกเกอร์เนี่ยมีเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมผมถึงเลือกโบรกเกอร์นี้ อย่างแรกนะครับ ทำธุรกรรมรวดเร็ว ไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะครับ สามารถทำการซื้อขายได้อิสระเลย และโบรกเกอร์ที่ผมใช้นะครับ ก็คือจะมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ มีความมั่นคง แล้วก็รวดเร็วนะครับ ในการทำธุรกรรมต่างๆ และเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างในการเทรดแบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูกราฟจริงๆกันเลย หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งผมต้องบอกว่าผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ การเทรด Forex สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง โดยที่เราคาดการณ์ ถ้าสมมติเราคิดว่ามันจะขึ้นให้เรากด buy ถ้าเราคิดว่ามันจะลงให้เรากด sell นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคนก็เข้ามาเทรดแบบการพนันนะครับ ใช้การเดาทางเอา คิดว่าขึ้นก็กด buy คิดว่า sell ก็กดลง จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น เพราะหลายคนที่เทรดเป็นเทรดเดอร์จริงๆนะครับการเทรด Forex เราใช้ความรู้ในการเทรดและตัดสินใจในการจะ buy หรือจะ sell ได้นะครับ และนี่นะครับที่ผมเทรดอยู่ที่ทุกคนเห็นนะครับผมให้ดูประวัติก่อน อันนี้ก็จะเป็นการเทรดแบบตามรูปแบบ แล้วก็แผนที่ผมวางไว้นะครับ โดยอิงจากอะไรบ้าง ข่าวแน่นอนนะครับ เศรษฐกิจของประเทศต่างๆ ข่าวสงครามนะครับ แล้วก็อัตราการจ้างงานต่างๆเลยนะครับ ของประเทศนั้นๆ ซึ่งก็ประกอบกับกราฟ และก็เทคนิคต่างๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับอ่ะและนี่นะครับทุกคนผมให้ดูง่ายๆเลยนะครับ การเทรด Forex ก็คือเป็นการคาดการณ์นะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆในการวิเคราะห์นะครับ ยกตัวอย่างจุดที่ผมเข้า หนึ่งแปดสองหกจุดแปดสาม ปัจจุบันราคาอยู่ที่ หนึ่งแป ด สี่ ห้า นะครับ ก็คือผมทำกำไรมาเกือบ สองพัน จุด โดยที่ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าสมมติตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการออก lot size นะครับ หรือถ้าสมมติเพื่อนๆเรียนเจาะลึกก็คือจะเป็นในส่วนของการ money management หรือการออกหลอต ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการออกหลอต ออกหลอตก็คือง่ายๆ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆคือเหมือนเป็นตัวคูณนะครับ ถ้าผมออกหนึ่งหลอตใช่ไหมครับ แล้วผมคาดการณ์ตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็คือกด buy ตั้งแต่ราคานี้ผมจะได้ราวๆประมาณ สองพัน เหรียญ หรือราวๆประมาณ หกพัน ไอ้ หกหมื่น หกหมื่น กว่าบาทนะครับ ภายในออเดอร์เดียวเลย ซึ่งมันแตกต่างจากการพนันตรงที่ว่าเราสามารถใช้ความรู้ในการเข้าซื้อได้นะครับผม โอเคครับ แล้ววันนี้เพื่อนๆพี่ๆ หลายๆคนที่คิดว่าอยากไปต่อกับตลาด Forex นะครับ อย่างแรก อันนี้ผมให้ดูผลลัพธ์ของผมก่อน วันนี้ผมนำเทรดนะครับในกลุ่มของเราเลยนะครับ ก็คือคอนเซปต์ง่ายๆ ผมเทรดแบบไหน เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มเทรดแบบนั้น แต่วันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครคิดคิดจะเทรด Forex นะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าคุณไม่มีความรู้เลย ผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยสามารถนำตัวเองนะครับ เข้ามาเรียนรู้เก็บความรู้ในกลุ่มของผมได้ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ผมนะครับอยู่ประจำ TNT Academy นะครับ ก็คือจะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับ ได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึงการเทรดเป็นจนถึงการเทรดแบบมืออาชีพเลยก็ว่าได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ กลุ่มของเราไม่คิดค่าใช้จ่าย ห้อง Signal ต่างๆ ทุกคลาส และเทคนิคต่างๆ เราสอนฟรีนะครับ สามารถเข้ามาลงทะเบียนจองสิทธิ์เพื่อเข้าเรียนก่อนได้นะครับผม แล้ววันนี้นะครับเพื่อนๆ กลุ่ม Academy ของผมนะครับ ไม่ได้มีดีแค่ Signal นะครับผม ปัจจุบันนะต้องบอกเลยว่ากลุ่มของผมนะครับพันกว่าคนนะครับ ทุกคนเข้ามาเรียนรู้แล้วก็สามารถลงมือเทรดเองได้ ซึ่งตัวผมเองก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจแล้วก็นำเสนอให้ทุกคนดูว่าโอเคเราสามารถส่งต่อนะครับ ความรู้แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จเป็นนักเทรดด้วยตัวเองได้จริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากเทรดจริงๆนะครับอย่าเทรดแบบไม่มีความรู้เลยนะครับ วันนี้เราสอนแบบไม่มีกักจริงๆ และนี่นะครับก็คือเครื่องการันตีที่สำคัญสำหรับผมเลย เพราะว่าเราสามารถทำได้จริงๆ สามารถทำให้คนเนี่ยที่เทรดไม่เป็นเลยนะครับ ประสบความสำเร็จในเส้นทางการเทรด Forex ได้นะครับ และนี่นะครับก็คือผลลัพธ์นักเทรดของกลุ่มเรานะครับ TNT Academy ซึ่งหลายๆคนนะครับที่ก่อนเริ่มแรกนะครับเข้ามาไม่ว่าจะพอร์ตแตกมาก่อนเทรดไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่รู้จะเทรดคู่ไหนดี ก็อันนี้ปัจจุบันก็ทางกลุ่มของเรานะครับ ก็สามารถส่งต่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เทรดได้อย่างสบายใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเติมพอร์ตตลอดเวลาถอนกันอย่างเดียวนะครับ ในกลุ่มของเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับใครนะครับที่สนใจจริงๆ อยากเรียนรู้นะครับ ทาง Academy ของเรานะครับ มีคลาสสอนฟรี เพื่อนๆไม่ต้องเตรียมมาแม้แต่บาทเดียวนะครับ แล้วก็มีสอนให้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเคยเทรดมาก่อนหรือเทรดอยู่แล้ว ก็คือสามารถเข้ามาจอยกลุ่มของเราได้นะครับ หลายๆคนนะครับจะเคยพอร์ตแตก เทรดไม่เป็นเทรดแบบการพนันนะครับ หรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้ามาร่วมกลุ่มของเราได้นะครับ ทุกเทคนิคเราสอนฟรีไม่มีกั๊กนะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆเลือกเวลาเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ แล้วก็ยังไงสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่จะไปต่อกับตลาด Forex นะครับ ผมก็ขออวยพรอวยชัยนะครับ ให้ทุกคนประสบความสำเร็จจากการเทรดนะครับ แล้วก็โชคดีมีชัยทุกคน สวัสดีครับผม